เดือดร้อนทุกหย่อมย่าจริงๆนะครับสำหรับกรณีเจ็ดนายตำรวจอันธพาลนะรุมกระทืบประชาชนนะเป็นข่าวหลายสำนักหลายสื่อนะครับล่าสุดนะพนักงานสอบสวนเรียกให้มาพบตัวนะเมื่อวันเช้าตอนเก้าโมงนะแต่ยังไม่มานะครับแล้วก็ขอขอเลื่อนไปเป็นตอนหกโมงเย็นนะสิบแปดนาฬิกาของวันนี้นั่นเองนะวันจันทร์ที่เก้าธันวาคมนะเดี๋ยวเราต้องมาตามติดกันก่อนนะด่วนแต่ส่วนเจ็ดนายตำรวจนี่ถูกให้ออกจากราชการไว้ก่อนเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวจะโดนแก่ข้อกล่าวหาอะไรบ้างนะจะมีทำร้ายร่างกายให้ผู้อื่นบาดเจ็บนะฮะแล้วก็จะมีกักขังหรือจะมี ใช้กำลังปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบอะไรประมาณนี้เพิ่มเติมนะเดี๋ยวต้องดูข้อหาที่เขาจะแจ้งตอนเย็นนี้นะครับส่วน คนที่ขับรถมาสด้าตัวจริงนะที่แหกด่านไปนะขับรถมาสด้าสีแดงนะตัวจริงนะโดนจับได้แล้วเหมือนกันนะเดี๋ยวโดนสองสามข้อหาหนักนะครับก็คือเมาแล้วขับนะอ่าแล้วก็อ่าไม่ไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นะอ่าฝ่าด่านนั่นเองนะแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์นะครับได้ข่าวว่าคนตัวจริงที่ขับรถมาสด้าสีแดงตัวจริงนะครับเป็นอ่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรฟทนะคนขับรถไฟฟ้าสายสีแดงนั่นเองนะครับแต่ระหว่างที่เกิดเหตุนี้เขาไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่นะฮะเขาไม่ได้ทำงานนะก็เดี๋ยวเราต้องตามติดกันดูนะว่าเจ็ดนายตำรวจเนี้ยจุดจบเขาจะเป็นยังไงนะจะประชาเพราะประชาชนให้ความสนใจกันเยอะนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยตอนนี้โดนออกจากราชการไว้ก่อนแล้วครับใครมีความคิดเห็นยังไงกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยผมด้วยนะครับแล้วใครใครคิดว่า อนาคตจะเป็นยังไงนะตำรวจเจ็ดนายอย่างนี้จะจะอาจะโดนย้ายหรือจะอะไรยังไงเดี๋ยวเรามามาพูดคุยกันในคลิปต่อไปนะครับ